Ja,
Det låter som jag
Men du,
går.
hör du, vet du vad du skulle kunna få göra?
Yoghurt.
You drink yogurt?
Mm.
Ja, när det blir lite fart i programmet. Vill du vara med på en jakt?
You want to see yoghurt?
Yo.
Vad är det funny yoghurt?
Vi, vi skulle kunna ta Grävlingen.
<laughs>
Han eh, heter Torleif.
Dålig grävlingen
Ja, han är så tokig.
under hus.
Thomas, Thomas ligger i soffan och sover han. <laughs> Ja, han sover ju alltid bara under kropp han. Ja, så får lite stimulans. För han har ju sånt jävla problem med pungpaketet. Sen, sen, ja, förra grävlingen.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้พบพ้อกับ Madam Doi คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ Madam Doi ก็สิพามาเฮ็ดสเต็กเนื้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ วันนี้ก็สิ อันนี้สลัดอันเป็นผักผักเคียงนะคะผักเคียงอันเครื่องเคียงนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ Madam Doi พาลูกเข้าบ้านในเมืองค่ะพี่น้องรู้เหลียวมาคืนเดียวค่ะแล้วก็สิกลับมื้ออื่นนะคะเพราะว่า Madam Doi ตัดไม้บ่แล้วนะพี่น้องค่ะพาน้องกอยามาฉีดวัคซีนนะคะ ก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดสเต็ก อันกินกันค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ Madam Doi ลืมขากล้องค่ะพี่น้องค่ะบ่เป็นหยังดอกต้องถือถือโทรศัพท์นะคะเออ Madam Doi ลืมขากล้องนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งว่า Madam Doi เฮ็ดสเต็กกะคลิปนี้ก็สิบ่ยาวพี่น้องค่ะคลิป ทักทายอั่น อันพี่น้องสุผู้สุคนนะคะแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้อง นี่ค่ะตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ เนื้อนะคะ ลูกชายใหญ่ซื้อเนื้อไว้ท่าค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ Madam Doi อบมันฝรั่งไว้นะคะ อบมันฝรั่งไว้นะคะ <laughs> ผู้บ่าว ผู้บ่าวส่ำน้อยค่ะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ๋ยจนน้ำท่วมค่ะทางเมืองไทยก็น้ำท่วมทางนี้ก็ท่วมคือกันค่ะ <laughs> ดูค่ะบรรยากาศตกเบิดมื้อเลยพี่น้องค่ะ No chef you want to cook honey? I put pepper, it's okay. Pepper and sauce.
Mm.
อืม
You have to put pepper, it's not pepper. And, and beef is only on top.
You want to put more pepper?
Some peas.
อืม เดี๋ยว ใส่ ใส่หลายโพดโพบ่ล่ะค่ะเนาะ Madam Doi บ่มีขากล้องค่ะพี่น้อง ลืมขากล้องค่ะบ่ลืมดอกตั้งใจค่ะ
I cook. I see it.
โอเค เชฟเคนเราสิเฮ็ดให้กินนะคะมื้อนี้
I try, I cook, otherwise
สิบปีก็บ่เคยกินของเราเด้อค่ะพี่น้อง Ten year never cooking.
I will.
<laughs> Yes, I cook ค่ะนี่ I can cooking.
I can, but I
I can do. Finger พร้อมกันนี่ค่ะ ผักเหลือส่ำนี้พี่น้อง บ่ค่อยได้อยู่นี่นะคะ Madam Doi บ่ค่อยได้อยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ ว่าสิมีแครอทบ่มีค่ะพี่น้อง มา Madam Doi มาคืนเดียวค่ะ ของในตู้เย็น อืม เวทนะฮัลโหลค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ Madam Doi ไปร้านไทยมาค่ะ เดี๋ยวสิเอาขึ้นไป เนี่ยค่ะ ไปร้านไทยมาได้ของนิดหน่อยค่ะปลาลงปลาร้าแล้วก็ขนมเส้นค่ะ เรื่องเส้นๆค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ได้แค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็กุ้ง กุ้งค่ะ ตั้งกระทะถ่าแล้วค่ะพี่น้อง เอาไปใหญ่เราสิเป็นคนเฮ็ดให้กินนะคะมื้อนี้แม่ลูก อันนี้ is warm now ไหม้แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ is warm now. เอ้ยหม้อไหม้แล้วกู
Oh,
It's warm, I tell you.
it's too late.
นั่น <laughs> กูว่าแล้ว
When you finish.
เมื่อกี้กระทะไหม้ค่ะพี่น้องว่าแล้วมันสิไหม้คันคันให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวมันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ How many minutes? Four.
About
อืม ประมาณสี่ชั่วโมงเอ้ยสี่นาทีค่ะ <laughs> สี่ชั่วโมง อ่ะ สี่นาทีแล้วก็กลับด้านค่ะพี่น้องแล้วก็
It's not microwave. Go
เอาเข้าไว้ในเล็บกันเลย ไว้ใน
Can you make it?
เดี๋ยว ตอนนี้ใครทำน้องก็แย่ทำอะไร ขนมปังกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ ขนมปังกระเทียม น้องก็แย่บอกไม่ให้ถ่ายหน้าค่ะ <laughs> นางอายค่ะ โอเคค่ะ